ที่นี่เมืองไทย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เราจะอยากกินอาหารเหนือหรือว่ากินขันโตกทั้งทีนะคะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงเชียงใหม่เชียงรายลำพูนไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องขึ้นเหนือแล้วค่ะ อยู่กรุงเทพอยู่ภาคไหนๆก็กินได้ อยู่ที่ออฟฟิศก็ยังกินขันโตกกินอาหารเหนือได้เลยนะคะ แล้วก็ได้กินรสชาติแบบอร่อยอร่อยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ ถือว่าเป็นสูตรแต๊ๆสูตรแท้ๆจากเชียงใหม่เลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาคลุกคลีในวงการอาหารมามากกว่า ยี่สิบ ปี อร่อยไม่อร่อยต้องถามเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วเนาะพิธีกรชายพี่วานกินอย่างอร่อยอร่อยไม่สนใจโลกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะ ว่าอาหารเมืองเหนือที่มาอยู่ในสตูดิโอนะคะ กับร้านเฮือนพึงจิตบายป้าตุ๊กนั่นเองค่ะ วันนี้เขาทำรูปแบบใหม่ทำออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงมาพูดคุยกับป้าตุ๊กกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าตุ๊กค่ะ
ป้าตุ๊กสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค้รับ
ย ไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียวเลย
คือคือผมอะเติบโตที่เชียงใหม่
ค่ะ
เหมือนได้อยู่ที่เชียงใหม่จริงๆนะเพราะว่าโหนี่ดูเป็นการเป็นงานมากเลยน้ำตาจะไหลป้าตุ๊ก
อืม <laughs> คิดถึงเชียงใหม่ใช่ไหมคิดถึงสมัยก่อน
ใช่เพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบทานไส้อั่วมากแล้วไปหาทานในกรุงเทพเนี่ยที่เขาบอกว่ามาจากตังเหนือแต๊ๆจากลำพูนจากเชียงใหม่แต่รสชาติเนี่ยถ้าคนที่ทานไส้อั่วจริงๆจะรู้เลยว่าไม่ใช่
อืม อืม ไม่ใช่ดั้งเดิมแบบเชียงใหม่แท้
ไม่ใช่ แต่ของป้าตุ๊กเนี่ยเข้าไปเปี้ยแรกเนี่ยมันปะในปากปุ๊เลย <laughs> อร่อยจริงๆ
ๆ อืม โอ้ โอ้ มาเป็นจังหวะเลย ทำอาหารค่ะอาหารเหนือนี่คืออยู่ในวงการอาหารเหนือมามากกว่า ยี่สิบ ปีเหรอคะป้าตุ๊กคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม คือทำเกี่ยวกับทุกอย่างที่ภาคเหนือเขามีอาหารแบบไหนยังไงนี่เราทำทุกอย่างได้หมดเลย
ใช่ค่ะเริ่มแรกก็เป็นแคบหมูก่อน
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเป็นกับข้าวแล้วก็เป็นไส้อั่วนะคะ
อือหือ
ที่ลูกค้าชอบมากก็คือไส้อั่วอันนี้เป็นสูตรของเอ่อคุณยายเลยนะคะในคุณยายที่เขาขายดีมาก
ค่ะ อือ
แล้วป้าตุ๊ก
นะคะ
หือ
เป็นคนคนเมืองแต๊ๆตั้งเหนือเลยกับเจ้า
เจ้าเจียงใหม่เลยเจ้า
เชียงใหม่เลยกับเจ้า
เชียงใหม่เลย
เจ้าแม่ริมเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ริม
เจ้า
นี่มาจากเชียงใหม่มาอยู่สตูดิโอเลยเหรอคะ
อืม
ไม่ใช่
เอา <laughs> ยังไงยังไง
มาทำร้านที่กรุงเทพ
<laughs> ก็มาเปิดร้านที่เอ่อกรุงเทพมีร้านประจำกว่าอยู่ที่ไอทีสแควร์หลักสี่
ค่ะ อ๋อ
ชั้นจี
นี่ไง
อ่า
ป้าตุ๊กขาหนูอยากจะบอกว่าพี่ว่านจุดใต้ตำตอมาก
อ๋อ
แต่ก่อนสตูเราอยู่ที่ไอทีสแควร์แล้วพี่ว่านก็ซื้อกินประจ
เออ
ทุกวัน
นั่นแหละค่ะ
ำ เกือบทุกวันแล้วคุณแม่
เออ
อ๋อ
ชอบมาก
ใช่เพราะเราผมซื้อที่อื่นไม่ได้
นั่นแหละมีร้านเดียวมีร้านเดียว
นอกจากไอทีสแควร์ชั้นล่าง
แล้ว แล้วพี่ว่านก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยที่เนี่ยอร่อยอยู่ที่เดียวไม่มีที่ไหนอีกแล้ว จนมาถึงวันนี้ที่ได้ชิมเมื่อกี้เนี้ยก็บอกว่าอร่อย นี่คือเป็นครั้งที่สองที่ว่านชมว่าไส้อั่วอร่อย
อ๋อ
ใช่
จุดใต้ตามต่อที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
เป็นร้านเดียว
แล้วเดี๋ยวนี้หลายคนบอกว่าโอ๊ยจะไปถ้าหากว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือปริมณฑลจะมาซื้อที่ไอทีสแควร์ก็ไกล
แหม อืม
ตอนนี้ป้าตุ๊กเปลี่ยนวิธีการในการขายทำไมถึงมีแนวทางในการเปลี่ยนแบบนี้ครับป้าตุ๊กครับ
ก็มีลูกค้าเขาก็ถามว่า เอออยากกินอย่างละเล็กละน้อยอ่ะทำไง
ค่ะ
อืม
เนาะเพราะเราออก
อ๋อ หมายถึงอยากกินหลายๆอย่าง
ใช่เพราะเราออกร้านประจำเป็นอีเวนต์ไปตามห้างนะคะหมุนเวียนตามห้างเอ่อเช่นห้างแฟชั่นไอแลนด์เซ็นทรัลพระรามสอง
ค่ะค่ะ อืม
นะคะตัวเนี้ยถึงหาลูกค้าก็จะเข้ามาถามว่ามีอยากกินเล็กๆน้อยๆอะไรแบบอย่างนี้หน่อยมีไหมนะคะซึ่งตรงเนี้ยทำให้เราได้มองว่า
อืมอืม
เอ๊ะแล้วทำไงดีให้ลูกค้าได้ทานแบบครบเนาะเหมือนขันโตกเขาว่าขันโตกเนี่ยเราตั้งวงกินข้าวกันแล้วเนี่ยมันก็ทำให้บรรยากาศนึกถึงบ้านนะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้กินหลายอย่างด้วย
ในส่วนนี้ก็จะได้กินหลายๆอย่างรวมกัน
อื
พอตรงนี้เราก็นึกถึงว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์เนาะเทรนด์ไอไอที
ม ค่ะ
Square ไอ ไอ ที นะเทรนด์ไอที
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เลยนึกว่าเออเราเล่น ไลน์ เล่น Facebook นะเราก็ไม่ได้ตังค์
อ๋อป้าตุกเล่นกับเขาด้วยเหรอคะ
โอ้โ
เล่น
โอ้โห
ห
<laughs> เล่นแล้วไม่ได้ตังค์เพราะ
ตามกระแส
เอา
ฉะนั้นอ่
มาก
เล่น
าก็
เออแล้วยังไง
ยังไงให้ได้ตังค์
ตั้งทำยังไงให้ได้ตังค์อ่า
อ่า
เออ
ลูกค้าถามว่าตอบโจทย์เขาก็เลยส่งแบบนี้ทำแบบนี้ซึ่งก็
ครับ
ค่ะ
จะมีทำเป็นสามเซตให้ลูกค้านะคะ
อ่ะยังไงบ้าง
เป็นเดลิเวอรี่
เส้นเล็กนะคะเออ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กพูดผิดค่ะ
ชุด
เซต
โทษที
เล็กชุดเล็ก
เล็กเซตเล็ก
เซตเล็กเซตเล็กนะคะก็สองเก้าเก้าก็สามอย่างนะคะ
เซตเล็ก
มีอะไรบ้างครับเอาเริ่มทีละอย่างดีกว่าเซต
เซตกลาง
อ่ะเริ่มเซตนู้น
เล็กเนี่ย
ไม่ก็แล้วแต่เราจะเลือกก็ในกับในร้านก็จะมีแกงโฮะ
ก่อน
อ๋อ
ฮังเลอ่องลาบไงคะ
อ๋อ
คือมีให้เลือกหมดเลย
เริ่มสามอย่างใช
คือ่คือตามนี้
มันครบเซตเลยจะเอาอะไรก็ได้
แกงโฮฮังเลอ่องลาบน้ำพริกอ่องลาบ
อ่าแต่เน้นว่าสามนะคะสามก็สองเก้าเก้า
อ๋อ
อ่าถ้าสามสี่ห้าก็คือความหมายว่าสามอย่างสองเก้าเก้า
สามอย่าง
สี่อย่างสามเก้าเก้านะคะห้าอย่างสี่เก้าเก้านะคะ
อื
อ๋อ
คือลูกค้าไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อกินตามที่อยู่ในกล่องนี้ไม่ใช่
ม
สามารถ
ก็เลือก
ค่ะ
สั่งได้เลือกได้
เอาใช่ค่ะแล้วก็
เลือกเอ
คือ
อยู่ในเซตเอา
ไม่ชอบน้ำพริกสมมติไม่ชอบน้ำพริกอ่องอยาก
า
ใช่
เป็นไส้อั่วแทนก็ได้
ได้หมดค่ะ
อืม
อ๋อแต่อยู่ในว่ามีกี่อย่างเราจะเซตไว้ให้ว่ากี่อย่างนั่นเอง
ใช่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 ลูกค้าจะได้สะดวกไงคะ
ค่
อ่
อ๋อ
ะอ๋
าเป็นความ
แล้วแต่ละอย่างเนี่ยอะไรบ้างที่เด็ดเด็ดที่บอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทานให้ได้เลยของป้าตุ๊กเนี่ย
อ
อ่าก็คือหนึ่งไส้อั่วเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ไส้อั่วหน้าตอนนี้เนี่ยนี่คือไส้อั่วสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
ผมการันตีอร่อยมาก
อ่าไส้อั่วสูตรดั้งเดิมตรงนี้ก็พออีกตัวหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมเลยนะคะนี่เป็นงานวิจัยของมหาลัยมช
คืออะไรคะป้าตุกคะ
นะคะ คือไส้อั่วลดไขมัน
ๆโอ้
ไส้อั่วลดไขมัน
อ่าซึ่งตัวเนี้ยความหมายปกติก็คือไส้อั่วปกติ
ครับ
จะมีไส้อั่ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีมันอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูก
อืม
ค่ะ
ไหมคะณวันนี้ก็ลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
และความอร่อยล่ะครับป้าตุ๊ก
กำลังจะถามเลย
เทียบเท่า
เทียบเท่ากับการที่มีมัน
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไขมันลดลง
ใช่ ใช่ค่ะด้วยว่าอาจารย์เขาคิดค้นมาหลายปีมาก
ค่ะ
เขาใช้ตัว
อ๋อ
คาราจีแนนกับหัวบุกเป็นตัวทดแทนไข
โอ้โห
อ๋อ
มัน
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นห
อ่า
ไม่
น้าอ่ะตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้ค่ะ
แต่รสชาติยังเหมือนเดิมเหรอป้าตุ๊ก
ได้ดูชัดๆกัน
ใช่ค่ะอันนี้เหมือนห่อหมกอ่ะห่อหมกไม่มีกะทิรสชาติจะอร่อย
ค่ะ อ๋
อ๋อ
แบบนั้นแต่อันนี้จะรสชาติเหมือนแกงเผ็ดเนาะ
อ
อันนี้เข้มข้นเข้ม
เออมันจะเข้ม
ค่ะ
ข้นเรื่องพริกแกง
ข้นใช่ค่ะ
อื
ก็คืออร่อยทั้ง
อืม
ม
สองอย่างแต่ถ้าใครชอบทานก็เลือกลองมาชิมที่
อุ้ย
อุ้ยอันนี้น่าสนมากอะน้ำลายสอ
ร้านได้เออ
แหน
ค่ะ
นะครับก็มีหลายอย่างเลย
แล้วก็มีเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือยำแหนม
ยำ
ยำแหนม
อ่าอันนี้กินส้มกินส้มบ้านเราก็
แหนมพิเศษยังไง อืม
ตัวแหนมเนี่ยเราทำเองไม่ใส่
ค่ะ
อืม
สีไม่ใส่สารนะนะคะความหมายก็คือทำเป็นจากเนื้อเนื้อเนื้อหมูสดๆนะคะแล้วก็มาหมักไว้
เนื้อหมู อ่าฮะ
อืม
ทิ้งไว้รสชาติจะอร่อย
ค่ะ
อร่อยมาก
มาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พูดสิอยากชิม
อืม
ตัวนี้อ่าชิมดูค่ะอ่า
ขอโทษนะคะว่าตกค่ะ
แล้วเขาจะเป็นแบบว่าสดๆคือถ้าเกิดหมักไม่ดีมันจะมีกลิ่นแต่ยังไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
ก็ต้องเน้นเนื้อหมูสดๆนะคะหนังหนังต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อืมรสชาติมันมันจัด
อืม
ใช่ค่ะ
มากจัดพอดีอ่ะ
ค่ะนอกนั้นก็จะมีแกงเอ่อแกงโฮะฮังเลอ่องลาบแล้วก็น้ำเงี้ยวนะคะ
อร่อย อืม ค่ะ
อันนี้จะอยู่ในเมนูทั้งหมดที่เอ่อเหมือนทางเหนือมีอะไรเราก็มีนั้นทั้งหมด
ซึ่งสูตรทุกอย่างเนี่ยเป็นสูตรที่ต้นตำรับที่ป้าตุ๊กเอามาจากทาง
ใช่
ลำพูนทางแม่ริมใช่ไหมแม่ริม
คือ ค่ะคือที่บ้านเป็นคนชอบทำกับข้าวแล้วน้องทำกับข้าวอร่อยมากอ่า
อืม
อืม
เราก็เลยให้น้องทำน้องเป็นคนผลิตทั้งหมดพี่ก็แค่เป็นคนขาย
ค่ะ อ
แล้วป้าตุ๊กไปืรู้เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กไปรู้เรื่องของ
ม
ไอ จี จะขายทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ยังไงอะครับ
อ๋อคุยกับมีดีมีเพื่อนเป็นกลุ่มเด็กอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะคุยกัน
มีเพื่อนโอ้
<laughs> มีว่าเด็กกว่านี้
ใช่
กลุ่มเด็กด้วย
ส่วนมาก <laughs> เป็นเพื่อนเพื่อนที่จะเด็กกว่าเราเยอะค่ะแต่ว่าคุยกันได้แล้วก็เขาก็จะแนะนำแล้วก็สอนเราเราก็เรียนรู้เอาค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋
ยากไหมครับป้าตุ๊ก
ค่ะ
อ
ถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะทำแบบเนี้ยโอ้โหอายุก็เยอะแล้วจะไปเล่นเรื่องของ ไอ จี ไลน์อะไรอย่างเงี้ยอย่างป้าตุ๊กยังทำได้อะมันยากไหมสำหรับป้าตุ๊ก
อืม อืม ทุกอย่างค่ะแรกๆยากหมดนะคะแต่ว่า
อืม
อืม
พอทำไปทำมาเราก็จะเริ่มรู้จักความเป็นไปของ Facebook ออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะความหมายของเขาคืออะไรเราก็จะทำได้
อืม แล้วมันดีกว่ากับการที่เรามีหลายคนบอกว่าฉันยังยึดถือความคิดแบบเดิมๆฉันต้องมีหน้าร้านฉันต้องขายเรื่องของออนไลน์ไม่เป็นไรคนมาเข้าร้านดีกว่าณทำตอนนี้เรื่องของออนไลน์กับเรื่องของการเปิดหน้าร้านอันไหนดีกว่ากันนะป้าตุ๊ก
อืม
ถ้าถามก็คือการขายปกติก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า
คือเป็นการสื่อกับลูกค้าโดยตรงเนาะแต่ออนไลน์นี่
ค่ะ
อ๋อ
คือเพื่อความสะดวกของลูกค้ามากกว่าถูกไหมคะ
อ
เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง
ื
ใช่เป็นช่องทาง
ม
channel ให้เราแบบได้ได้ขายอีกรูปแบบหนึ่งให้ลูกค้าที่
ค่ะ
อืม
สะดวกไม่มาอยากทานง่ายๆไม่ต้องออกจากบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
โอ้ก็จริงนะ
อืม
ก็เป็นช่องทางหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะ
อันนี้ก็
แต่ว่าปะ
แค่ขับรถมาค่าน้ำมันเอ่ยอะไร
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอ่ยสั่งซื้อมีค่าเท่ากัน
ค่ะแต่ประตูก็ยังขายออกตามงานอีเวนต์ต่างๆอยู่แล้วคืออยู่เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มช่องทางออนไลน์เข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีร้านประจำอีกเพิ่มอีกที่หนึ่งก็คือฟู้ดวิลล่า
ฟูอยู่ที่ไหนคะฟูดวิลล่า
อ่าอยู่ที่เอ่อราชพฤกษ์
อ๋อ
ค่ะติดติดติดกับเดอะเซอร์เคิลนะคะ
แล้วจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยป้าตุ๊กแทบจะมาออกรายการเนี่ยไม่ทัน
ค่ะ คือทำไม่ค่อยทันเลย
โอ้ แล้วคุณผู้ชมบอกเอ๊ะทำไมมีแค่นี้เองแต่ทำไมมีหลากหลายสาขาจริงๆของป้าตุ๊กที่จะมาโชว์ในรายการเนี่ยเยอะ
ใช่ใช่
เยอะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าการเตรียมตัววันนี้ไม่ทันจริงๆต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับแต่ว่ายังมีอาหารอีกมากมายเลยหลากหลายชนิดเลย
มีหลายอย่างเยอะเยอะเยอะ ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ริมลองกัน
ใช่แล้วค่ะพอเปลี่ยนจากเอ่อเรื่องของอาหารที่เราส่งทางออนไลน์ก็เปลี่ยนมีมีชื่อเพิ่มเข้ามาด้วยเป็น
นะครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะคะ
อันไหนนะคะ
ขันโตกออนไลน์ใช่ไหมป้าตุ๊ก
ชื่อขันโตกออนไลน์ค่ะป้าตุ๊กขันโตกออนไลน์
ขันโตกออนไลน์ อ๋อป้าตุ๊กขันโตกออนไล
ป้าตุ๊กขันโตออนไลน์
จะได้จำง่ายขึ้น
น์ อ๋
ค่ะ
ถ้าใครจะ search หาก็
อ
search หาได้ง่ายๆ
ค่
ค่ะ
อ่าแล้วก็แสดงว่าใน
ะอื ม
Facebook หรืออะไรต่างๆจะมีเมนูอะไรในนั้นให้เลือกเลยหรือเปล่าครับ
มีไหมมีไหม
มีเอ่อมีแฟนเพจอยู่อันหนึงก็ชื่อว่าป้าตุ๊กขันโตกออนไลน์นะคะก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
มีรายละเอียดเรื่องสินค้านะคะ
อือ
อืม
ก็เข้าไปดูได้แล้วก็โทรสั่งได้นะคะ
หือ ค่ะแฟนเพจนี่คือใน
อืม
Facebook กันนะคะหาหาแบบนี้ได้ไหมขันโตกออนไลน์อย่างนี้มันขึ้นให้เลยไหมคะหรือว่าต้องเป็นป้าตุ๊กขันโตกออนไลน์
ค่ะ ถ้าขึ้นขันโตกออนไลน์มันก็จะมีป้าตุ๊กขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะ
อ่าโอเค อ่ะ
อ๋อ
ง่ายค่ะ
ได้เข้าไปได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ทำมาในกลุ่มลูกค้าเป็นใครบ้างครับป้าตุ๊กครับ
กลุ่มลูกค้าส่วนมากก็จะอายุสามสิบกว่าขึ้นเนาะ
อ๋อคน
คือคนที่
อืม
ที่ขี้เกียจออกจากบ้าน
เอ่อคนที่เป็นคนเหนือ
ทำงาน
นะคะคนที่เอ่อชอบทานอาหารเหนือ
ค่ะ
แล้วก็คนที่เอ่ออยากแบบ
อืม
ลิ้มลองนะคะซึ่งส่วนมากก็อายุสามสิบกว่าในส่วนเนี้ยก็
อือหือ
อืม
คือจะเป็นคนที่แบบเคยทานมาแล้วนะคะแต่วัย
อ๋อ
ค่ะ
รุ่นเนี่ย ก็คงทานตามพ่อแม่มากกว่า
อ
อ๋อเออืชอบรสชาติ
อ่าที่
ม
บึงเมืองแท้ๆต้องป้าตุ๊กเลยและการจัดส่งป้าตุ๊กจัดส่งยังไงครับเวลาที่เขาสั่งทางออนไลน์
ใช่ ก็เหมือนทั่วไปค่ะก็จะมีเอ่อมอเตอร์ไซค์เนาะอย่างสมมุติว่าเอ่อจุดหลักอยู่ที่ไอทีสแควร์อย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยนะคะก็เราใครสั่งมาเราก็จะบอกว่าเออบอกที่มอเตอร์ไซค์นะคะแล้วเขาก็จะจัดส่งให้กับลูกค้า
อ
นะคะหรือโทร
ื
อืม
ไปนะคะ
ม
นี่เป็นหน้าของ Facebook นะครับคุณผู้ชม
อ่า
หน้าเพจ
เข้าไปดูรายละเอียด ก็จะมีเรื่องของเบอร์โทรเรื่องของเมนูอะไรต่างๆสั่งปุ๊บวินมอเตอร์ไซค์ไปปั๊บเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
มีจำกัดเรื่องของราคาไหมครับว่าราคาเท่าไหร่ถึงจะส่งระยะทาง
<laughs>
อ๋อ
ขนาดไหนอะไรยังไงครับป้าตุ๊ก
ขั้นต่ำก็ชุดเล็กเนี่ยค่ะสองเก้าเก้าคือสามร้อยบาท
ก็ส่งแล้วเหรอ
ส่งแล้วค่ะ
ชุดเดียวผมสั่งชุดเดียวสองเก้าเก้าส่ง
ได้ได้ค่ะเพราะว่าค่าขนส่งลูกค้าต้องรับผิดชอบเองไงคะไม่เป็นไร
อ๋อ แยกต่างหากออกจากราคาอื
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อป้าตุ๊ก
เป็นเป็นปกติ
ม
เนี่ยผมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีอ่ะอยากกินชุดสองเก้าเก้าอ่ะได้ไหมครับป้าตุ๊ก
ก็ได้ค่ะค่าขนส่งพันกว่า <laughs> พูดเล่นนะคะ
<laughs>
ขึ้นมากินกรุงเทพดีกว่า แต่จริงๆแล้วเราส่งทั่วประเทศไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็แล้วแต่ลูกค้าคือสินค้าตัวไหนที่จะส่งได้เราก็คุยกับลูกค้าก่อนเนาะอ่า
เรา ค่ะ อ๋
อืม
ว่าอันเนี้ยพร้อมส่งได้อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะเป็นอาหารสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็จะบอกไปลูกค้าก็จะจะเข้าใจแล้วก็จะเลือกเองค่ะว่า
ก็เข้าใจเนาะ อืม
ว่าจะอะไรซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ก็มีอีกเหมือนกันนะคะเ
อะไร
อะอะไรครับ
ป็นเป็นพริกแกงถ้าเป็นภาษาพูดก็คืออร่อยอร่อยไม่ง้อครก
เอ่ย
เอ
อ่
อ๋
อทำสำเร็จ
า
อ
เรียบร้อยแล้ว
สำเร็จเรียบร้อยค่ะมีพริกแกงต่างๆพริกแกงน้ำเงี้ยวแกงโฮฮังเลอ่องลาบนะคะ
ค่ะ
อื
อื
ม
อ่าทำง่ายๆเลยไม่ต้องไปตำเองนะคะ
ม ค่ะ โอ้คือคือทำแล้วรสชาติจะได้เหมือนร้านป้าตุ๊กเลยไหมอะคะ
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย แต่ว่าเอาไปทำเองที่บ้าน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มีลูกค้าที่สั่งไกลมากที่สุดเลย มีอยู่จังหวัดอะไรพอบอกได้ไหมคะป้าตุ๊กคะ มีไหมจังหวัดไหนที่แบบสั่งมาไกลสุดเลยออนไลน์
วันนั้น ภูเก็ตค่ะภูเก็ตวันนั้นสั่งไอ้สั่งน้ำพริกแกงเนี่ยค่ะไป
ค่ะ
อืมน้ำพริกแกงอย่างนี้เป็น
ค่ะ
ภูเก็ต
แกงโฮะแหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แบบที่พี่ว่านถือนี่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ส่งไปได้เหมือนกันเพราะว่าตุ๊กเขาจะบอกหมดเลยอันไหนส่งได้ไม่ได้นะครับผม
โอ้ยส่งง่ายอ่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของราคาอะไรต่างๆถามว่าแพงไหมไม่ได้แพงนะ
อือหือ
กับรสชาติดั้งเดิมและที่อร่อยแบบมากๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูใน Facebook นะคะ ขันโตกออนไลน์คือเป็นป้าตุ๊กขันโตกออนไลน์ค่ะ
อ่า
หรือว่าโทรศัพท์เข้าไปสอบถามก็ได้ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า เก้าหกสี่ห้า
หกสี่ห้าเก้า
เก้าเบอร์จำง่ายเนาะ เบอร์สวยด้วย
เนาะ แล้วถ้าหากว่าใครอยากจะทานแบบว่าร้านเลยเนี่ยไปที่ไหนได้บ้างครับณตอนนี้ครับป้าตุ๊ก
เออ
ไอทีสแควร์หลักสี่นะคะ
อืม
ค่ะ
ชั้น G ค่ะ
ครับแล้วก็มีที่ไหนอีก
อ่าแล้วก็เอ่อที่ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ที่เดือนกันยาเนี้ยค่ะวันที่แปดถึงสิบแปดนะคะที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นล่าง
อ่า ครับ
อ๋
อืม
โซนบิ๊กซีค่ะ
อ โซนบิ๊กซีชั้นล่าง
อ่า
ค่ะงานวัดแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
โอ้ได้ไปแน่นอน
ป้าตุ๊กจำผมได้นะ
ค่ะ
ดี๋ยวเจอกัน
อ่า
เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอนค่ะใครสนใจใกล้บ้านที่ไหนก็ไปที่นั่น หรือว่าถ้าไม่ใกล้บ้านก็โทรสั่งออนไลน์ง่ายดีเหมือนกันนะคะ เบอร์นี้เลยเบอร์เดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า เก้า หก สี่ ห้า เก้า ค่ะ ส่งออนไลน์ได้
ค่ะ
นะครับ
ด้วย
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเรื่องของการทำออนไลน์นะครับ หลายคนบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากทำได้แบบเอ๊ะจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าหากอายุเยอะแล้วก็คงจะทำไม่ได้ป้าตุ๊กนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ใช้เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของธุรกิจของตัวเองนะครับจนเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่สามารถเข้าถึงทุกเพศทุกวัยได้ง่ายได้สะดวกแบบนี้คุณผู้ชมสามารถนำหลักการและวิธีการของป้าตุ๊กเนี่ยไปใช้ได้ป้าตุ๊กไม่ห่วงนะ
ค่ะ ไม่ห่วงค่ะ
แน่ครับวันนี้ก็
อ่า
โทรถามได้
ต้องขอขอบคุณนะครับป้าตุ๊กเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้อาหารอร่อยๆของผมกินในวันนี้
โอ้
<laughs> ขอบคุณมากครับป้าตุ๊กครับ
ขอบคุณมากค่ะป้าตุ๊กค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละวันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่เมืองไทยแล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่เวลาเดิมเลยค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้นกและพี่ว่านรวมถึงป้าตุ๊กลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ลาละเจ้าลาละเจ้าลำ
ค่ะ
กินละเจ้า
แต่แต่เจ้าอ๋อ
ใจให้จดจำที่นี่เมืองไทย